พี่ๆนักลงทุนหลายคนเคยมีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่าครับ ในช่วงที่ลักษณะของตลาดเป็นแนวโน้มขาลง หรือหุ้นที่พี่ถืออยู่ครับเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงครับ ราคาของเขามีโอกาสที่จะลงมาเรื่อยๆเลยครับ แต่เราไม่อยากขายเพราะว่าเราไม่อยากขาดทุนครับ เทคนิคที่เราจะมาสอนในคลิปนี้นะครับ คือเทคนิคในการแก้ไขครับ ว่าถ้าเกิดพี่ๆหลายคนที่มีหุ้นอยู่ครับ อยากได้ทุนคืนหรือว่าบางทีครับ เราครับสามารถทำกำไรได้ครับ จากหุ้นที่เราขาดทุนอยู่ครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ไม่ยากครับ และก็พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ รวมทั้งพี่ๆนักลงทุนหลายๆคนนะครับ ที่สามารถใช้งานตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับ เทคนิคที่ว่าครับคือชื่อเทคนิคว่า Short Against Port ครับ Short Against Port คืออะไร และเทคนิคนี้สามารถแก้ไขปัญหาให้นักลงทุนได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Short Against Port เทคนิคของคนติดดอยที่ไม่อยากขาดทุนนั่นเองนะครับ ในช่วงตลาดที่เขาเป็นลักษณะแนวโน้มขาลงนี้ครับ volume ก็น้อยครับ ปัญหาหนึ่งนะครับ ที่พี่นักลงทุนหลายคนเจอครับ คืออะไรฮะติดดอยนั่นเองนะครับหุ้นที่เราถืออยู่ครับ เราเข้าไปซื้อในราคาที่เขาสูงครับและราคาเขามีการย่อลงมาเรื่อยๆเลย เทคนิคนี้นะครับ ถือเป็นเทคนิคหนึ่งในการแก้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับ ก็ไม่ยอมที่จะ cut loss ใช่ไหมครับ เพราะว่าถือคติว่าไม่ขายเท่ากับไม่ขาดทุน แต่ความเป็นจริงแล้วอะครับ ราคาเขามีการย่อลงมาเรื่อยๆครับ การที่เราไม่ยอมขายอะครับ บางทีจะเป็นการที่ เงินที่เราถืออยู่ครับ เป็นการย่อลงหรือลดลงไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ในส่วนของเทคนิค Short Against Port นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราครับจะเป็นการลดต้นทุน หรือว่าเป็นการลดในส่วนที่เราถืออยู่ครับ ให้ราคาของเขามีการลดลงครับ และหาจุดเข้าซื้อจุดขายครับ ที่เราสามารถคืนทุนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Short Against Port คืออะไรครับ เทคนิค Short Against Port นะครับหรือชื่อสั้นๆของเขาครับ SAP ครับ Short Against Port นะครับ คือการที่เรามีหุ้นอยู่ในมือครับ และคาดว่าราคาของหุ้นตัวนั้นครับกำลังจะตกครับ เราจะขายหุ้นตัวนั้นของเราในตลาดก่อนครับ พอราคาของหุ้นของเขาครับ ตกลงมาครับ เราค่อยซื้อกลับคืนจากตลาดเข้ามาในมือนั่นเองนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่บอกได้ง่าย ๆครับ ว่าถ้าเกิดเรามีการแบ่งขายออกไปแล้วเข้าซื้อใหม่ใช่ไหมครับ เราก็มีโอกาสที่เราจะได้ต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันครับ เดี๋ยวไปดูจากตัวอย่างกันดีกว่าครับ เพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจกันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตจากกราฟตรงนี้เลยครับ ราคาของเขาเป็นยังไงฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ หลังจากเขาขึ้นมา higher high เรียบร้อยแล้ว หรือขึ้นในราคาที่สูงสุดมาเรียบร้อยครับ ราคาเขามีการย่อลงครับ rebound ย่อลง rebound แล้วย่อลงนะครับ จะสังเกตถึงพฤติกรรมของเขาง่ายๆครับ ราคาเขามักจะชนแนวต้านและก็แนวรับใช่ไหมฮะหลังจากย่อลงมารับแนวรับตรงนี้ครับเขามีการ rebound ขึ้นมาครับและ rebound ขึ้นมาเรียบร้อยชนแนวต้านลักษณะนี้เขาก็มีการย่อลงนั่นเอง เทคนิคนี้นะครับจะเป็นในการช่วยดูของเทคนิค Short Against Port ของเรานะครับ สมมุตินะครับเราถือหุ้นนะครับในช่วง 59 บาทครับหลังจากเราถือหุ้นในช่วง 59 บาทเรียบร้อยครับหุ้นของเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงใช่ไหมครับถ้าเกิดสังเกตเห็นตัวราคาของเขาที่เป็นลักษณะ lower low ครับหรือตัว high ของเขาเป็น higher low นั่นเอง ลักษณะแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับเราอะครับ ต้องทำยังไงดีฮะเราครับควรที่จะหาจุดขายก่อนใช่ไหมฮะสมมุติอยู่ที่ 59 บาทครับแล้วสังเกตเห็นได้เลยครับว่าราคาเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับมาถึงจุดนี้แล้วครับจุดที่ผมติ๊กถูกตรงนี้ครับพี่จะทำยังไงฮะพี่ๆอะครับหลายๆคนนะครับก็สามารถทำได้ครับจากในจุดนี้ครับ รีบขายครับในช่วงที่ราคาของเขาย่อลงมาครับสังเกตนะครับง่ายๆเลยครับในช่วงที่ราคาเขามีการย่อลงมาครับสมมุตินะครับเราไปขายครับในช่วงที่55 บาทครับ สมมุตินะครับเราขายในช่วงที่55 บาทนะครับแปลว่าตอนนี้เราขาดทุนอยู่เท่าไหร่ฮะขาดทุนอยู่4 บาทนั่นเองสังเกตนะครับเราขาดทุนอยู่4 บาทครับหลังจากเราขาดทุนอยู่4 บาทเรียบร้อยครับเราจะสังเกตในแนวรับที่เราตีใช่ไหมฮะ จะสังเกตจากจุดแรกนะครับหลังจากที่เขาชนแนวรับมาเรียบร้อยครับเขามีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาฮะหลังจากเขา rebound กลับขึ้นมาครับจาก55 บาทเป็น57 บาทแปลว่าเราได้กำไรมา2 บาทใช่ไหมฮะณจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่เราควรที่จะอะไรฮะขายนั่นเองนะครับจะสังเกตณตรงแรกนะครับที่อยากให้พี่ดูกันนะครับทุนของเราก่อนฮะทุนที่เราเข้าซื้อครับณตอนนี้ครับมันเฉลี่ยที่ลดลงแล้วจาก59นะครับเหลือ55 บาทนั่นเองหลังจากนั้นนะครับที่เราเข้าซื้อที่52 บาทนะครับณตรงนี้ครับเป็นจุดที่เป็นการบอกแล้วครับว่าราคาของเขามีโอกาสเลยครับในการกลับตัวนั่นเองนะครับเป็นแนวโน้มขาลงต่อครับตรงนี้เรารีบขายครับแปลว่าตอนนี้เราได้กำไรมาเท่าไหร่ครับ2 บาทแล้วครับหลังจากนั้นนะครับที่เรารีบขายครับราคาเขาลงมาที่53 บาทครับ53 บาทนะครับแล้วราคาเขามีโอกาสที่จะ rebound ใช่ไหมครับเพราะอยู่ในโซนแนวรับครับเรารีบเข้าซื้อครับแปลว่าตอนนี้เราเหลือทุนที่เท่าไหร่ครับ53 บาทนั่นเองนะครับเราเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงทุนที่53 บาทนะครับและราคาเขามีโอกาส rebound ครับราคาเขามีการ rebound ขึ้นมาครับในราคาที่55 บาทนะครับแล้วตรงนี้เราค่อยขายนั่นเองนะครับเราก็จะได้กำไรคืนอีกเท่าไหร่ฮะ2 บาทนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าพี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับก็จะสามารถได้ทุนคืนนะครับที่จากตอนแรกเราติดลบ4 บาทเราจะได้ทุนคืนจากกำไรจากช่วง57และ55 บาทนะครับนั่นเองนะครับหรือบางทีครับในบางกรณีครับที่เราอยากได้ทุนคืนมากกว่านี้ครับเราก็สามารถเอากำไรจากในส่วนของเทคนิค Short Against Port ได้นั่นเองนั่น เดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างกราฟกันนะครับ จากตัวอย่างกราฟสังเกตเห็นนะครับ แนวโน้มของเขาเป็นยังไงครับ แนวโน้มขาลงใช่ไหมครับ สังเกตจากตัวราคาได้ครับ เขาเกิดลักษณะ lower low หรือลักษณะที่ลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆอยากใช้เทคนิค short against port ล่ะพี่ๆจะดูอย่างไรครับอันนี้ผมเอากราฟจริงมาให้ดูครับหุ้น BDJ ครับ ถ้าเกิดสมมุตินะครับ เราเข้าซื้อในช่วงนี้ครับ ที่พี่สังเกตเห็นใช่ไหมครับ สมมุติผมเข้าซื้อในช่วงที่ราคาเขาสูงมากเลยฮะคือที่เท่าไหร่ฮะ ดูง่ายๆเลยนะครับ คืออยู่ในช่วงที่ ตีนะครับ ตีสักประมาณ 3.4 บาทก็ได้ครับ สมมุติเราเข้าซื้อในช่วงที่ 3.4 บาทครับ แล้วเราไม่อยากขายทั้งหมดครับ แต่เราเข้าซื้อไปแล้วล่ะ แล้วเราไม่อยากขายทั้งหมด เราควรทำอย่างไรครับ ราคาเขามีการย่อลงมาเรื่อยๆครับเราหาจุดที่เขามีโอกาสกลับตัวครับ แล้วเราค่อยเข้าซื้อเพิ่มครับ หรือว่าขายณจุดนั้นไปก่อนแล้วเข้าซื้อครับ คือเราเข้าซื้อที่ 3.1 นั่นเอง สังเกตเห็นได้นะครับ ว่าตรงนี้ราคาของเขาตอนนี้เราติดลบ-3ใช่ไหมฮะหลังจากเราเข้าซื้อที่ 3.1 มาเรียบร้อยครับ ราคาของเขาเป็นยังไงต่อฮะ ราคาเขามีการ rebound นะครับ จากเส้น MA นั่นเองนะครับ ราคา rebound นะตรงนี้อาจจะอยู่ที่สักประมาณ 3.2 ครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเราได้กำไรมา 1 บาทครับ ตอนนี้แปลว่าเราจะเหลือขาดทุนเหลือเท่าไหร่ฮะ2 บาทนั่นเองนะครับ เราค่อยหาจุดกันต่อครับ คือจุดนี้ฮะ จุดที่เขามีการกลับตัวใช่ไหมฮะ ตรงนี้เขาก็อยู่ที่ประมาณ 2.9 ฮะ 2.9 เรียบร้อยแล้วเขามีการ rebound ขึ้นมาสักประมาณ 3 บาทเนี่ยครับ เราค่อยไปทำอะไรฮะ เราค่อยทำเป็นการขายอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะขาดทุนอยู่ที่-1ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นนะครับทำตามวิธีเดิมเลยครับ ราคาตรงนี้นะครับ อาจจะอยู่ที่สักประมาณ 2.6 นะครับ แล้วราคาเขาก็มีการ rebound ขึ้นมาครับ อยู่ที่ประมาณ 2.7 นะครับ เราค่อยขายในช่วงระยะสั้นของเขาตรงนี้ครับ แต่ว่าพี่ครับก็จะได้ทุนคืนมาอีก 1 สตางค์ใช่ไหมฮะหรือว่า 0.01 นั่นเอง ก็แปลว่าตอนนี้พี่ๆก็ไม่ได้ขาดทุนแล้วนั่นเองนะครับ เทคนิคเนี้ยก็ถือว่าเป็นเทคนิค short against port ที่พี่หลายคนนะครับ จากขาดทุนก็จะเปลี่ยนจากขาดทุนนะครับ เป็นคืนทุน หรือว่าพี่ๆหลายคนนะครับ จากขาดทุนนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ เนี่ยติดตามไปเรื่อยๆเลยครับช่วงไหนที่ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่เรายังไม่เข้าซื้อนะครับ แล้วก็เหมือนช่วงนี้ครับพอเริ่มมีการกลับตัวอีกรอบนึงครับ เราค่อยเข้าซื้อครับ เราค่อยทำกำไรในช่วงที่ราคาของเขามีการกลับตัวเป็นแนวโน้ม ขาลงอีกทีนั่นเองนะครับ เรามาสรุปเนื้อหาของวันนี้กันดีกว่าครับ ในส่วนของ Short Against Port นะครับ เทคนิคนี้นะครับ คือการที่เรามีหุ้นอยู่ในมือใช่ไหมครับ และคาดว่าราคาหุ้นของเขาครับกำลังจะตกลงอีกครับ เราจะขายหุ้นตัวนั้นของเราในตลาดก่อนครับ พอราคาหุ้นตกลงครับ เราค่อยกลับเข้ามาซื้อใช่ไหมครับ หลังจากเรากลับเข้ามาซื้อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับ เราอาจจะได้ทุนที่ถูกลงครับ แล้วเราค่อยทำกำไรในช่วงที่ราคาของเขาครับ มีการ rebound นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ